พอดีเลย เป๊ะเลยนะคะ เป๊ะเป๊ะ เรียบร้อยแล้วใส่พริกเลยนะคะ ไม่อยากให้พริกมันสุกมากนะคะ เรียบร้อย ไก่ผัดขิง เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เช้านี้เราจะทำไก่ผัดขิงนะคะ ขิงเราก็ขุดมาแล้วนะคะ ขิงจาก ในสวนเรานะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ ต้นไหนมองเห็นชัดไหม แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้คือเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็เห็ดหูหนูนี่ซื้อมานะคะ พริกแดงก็ซื้อมานะพริกแดงเรายังไม่ปลูกนะคะ แล้วก็อกไก่นะคะ เครื่องปรุงก็เดี๋ยวเราจะ ส่วน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะล้างนะคะ แล้วก็ เตรียมเครื่องปรุงแล้วก็ล้างหั่นอะไรก็ว่าไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยค่ะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ ก็ อกไก่นะคะ อกไก่แล้วก็ขิงจากสวนนะคะ แล้วก็ กระเทียม แล้วก็ พริกแดงนะอันนี้ซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูนี่ซื้อมาจากตลาดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ ล้างทุกอย่างแล้วก็หั่นเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยผัดนะคะ ขิงเราก็ขุดมา สองหัวเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วก็ต้องใช้ขิงค่อนข้างแก่นะทุกคนว่ามันเผ็ดไปก็เลยเอา ขิงอ่อนดีกว่านะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ขิงหนึ่งถ้วยนะคะ เรียบร้อย เห็ดหูหนูใส่ถุงมือแล้วมันลื่นนะคะ บางคนเขาก็ใส่ หอมหัวใหญ่นะคะ แต่พรไม่ได้ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ แรงบุบ <laughs> ตำกระเทียมต่อไปเลยนะคะ เรียบร้อยกระเทียม ต่อไปก็จะหั่นไก่นะคะ ร้อย อกไก่ ฟอนก็ทอดหนังไก่ไปก่อนนะคะ เหลืองแล้ว พอดีกล้องมันร่วงนะ มันอาจจะไม่ ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตั้งกล้องใหม่ เติมน้ำหน่อยนะคะ ไก่มันชิ้นใหญ่นะคะ กลัวไก่ไม่สุก เติมน้ำเข้าไปนะ ใส่ อีกนิดหนึ่งนะคะ ใส่ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยปรุงรส ใส่ หอมส่วนหัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวใบค่อยใส่ทีหลัง ปรุงรส ปรุงรส แล้วก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยว แล้วก็ซอสหอยนะคะ ซอสหอยอีกหนึ่ง สองช้อน ซอสหอยสองช้อน น้ำตาล น้ำตาล ช้อนนิดหนึ่งเอง
แต่ว่าสีมันเผ็ด สีมันเผ็ดนะคะ
ใส่ผงนัว ไม่มีน้ำเลย น้ำหายไปหมดเลย พอดีเลย เป๊ะเลยนะคะ เป๊ะเป๊ะ เรียบร้อยแล้ว ใส่พริกเลยนะคะ ไม่อยากให้พริกมันสุกมากนะคะ ใส่น้ำสามครั้งและกลัวไก่ไม่สุกกับเห็ดไม่สุกนะคะ น้ำเลยใส่สามรอบแล้วนะคะ ใส่หอมเลย เรียบร้อย เรียบร้อย ไก่ผัดขิง เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไก่ผัดขิงเรียบร้อยนะคะ ร้อนๆ จากเตาเลยค่ะ ร้อนจากเตาเลย มาหม่ำๆ กันนะคะ